กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองหญ้าปล้องที่รักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยพร้อมเพรียงกันมาร่วมกันพัฒนาตำบลหนองหญ้าปล้องต่อไปทำได้ทันทีมีประสบการณ์รู้ปัญหาเลือกนายกที่ควรคู่ต่อการพัฒนาโปรดเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาอย่าลืมกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตำบลหนองหญ้าปล้องต้องเดินหน้าพัฒนาต่อเนื่องเลือกคนรุ่นใหม่เข้าใจปัญหาพบง่ายเป็นกันเองเน้นพัฒนาเข้าคูหาเลือกนายกอบตหนองหญ้าปล้องครั้งนี้โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุผู้สมัครนายกอบตหนองหญ้าปล้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้เดินเข้าคูหาโปรดช่วยกันเลือกช่วยกันกาช่วยกันลงคะแนนเสียงให้นายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุผู้สมัครนายกอบตหนองหญ้าปล้องเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพี่น้องทุกท่านครับทุกคะแนนเสียงของทุกท่านมีค่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปโปรดพร้อมใจไปเลือกตั้งอย่าลืมโปรดช่วยกันเลือกช่วยกันกาช่วยกันลงคะแนนเสียงให้นายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งเลือกนายจิรพงษ์ทันวงศาหรือนายกอุเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตหนองหญ้าปล้องเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำถึงนายกอุทำจริง
ลมหนาวพัดผ่านภูเรือ ลมเหนือพัดภูกระดึง